ก็เราออกจากถ้ำพุหวายประมาณ บ่ายสองนะคะ ตอนบ่ายสองโมง แล้วก็จะไป ต่อนะคะ จะเดินทางกลับนะคะ ก็สรุปความประทับใจในถ้ำนี้นะคะ ก็จะมี ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหินงอกหินย้อยเป็นรูปต่างๆ เช่นที่สำคัญที่สุดก็คือรูปอ่า รอเก้านะคะ รูปรอเก้าที่เราได้เจอกันก็คือเป็นรูปท่านทรงงานนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็อึ้งนะคะสำหรับสองล้อนะ แล้วก็ ในถ้ำก็จะมีสิ่งมีชีวิตพวกค้างคาวกบค้างคาวทั่วไปค้างแล้วก็มีจิ้งจิ้งหรีดขาวนะคะที่อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วภายในถ้ำข้างล่างก็จะมีพวกงูอยู่นะคะพวกงู แต่ว่าหน้านี้น่าจะเป็นหน้างูจำศีลนะคะสองล้อพยายามที่จะเข้าไปหาตรงที่ถ่ายทำละครเรื่องดังที่สองล้อชอบนะคะแต่ว่าก็ไม่เจองู ในภายในถ้ำก็จะเจอประมาณหนึ่งคาบนะคะ โดยธรรมชาติก็ช่วงฤดูหนาวก็คือฤดูปลายฝนต้นหนาว ไม่ใช่ปลายฝนต้นหนาว ช่วงฤดูที่จะหน้าหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนงูก็จะไม่ได้ออกนะคะ งูจะออกอีกทีน่าจะประมาณ ช่วงที่ฝนตกนะคะ งูเริ่มออก ตอนนี้ก็เป็นระยะที่ปลอดภัยสำหรับท่านที่กลัวงูก็มาได้ <laughs> มาเที่ยวได้ในช่วงนี้นะคะ ก็เข้าถ้ำถ้ำค่อนข้างที่จะมืดนะคะ ก็เป็นถ้ำที่มี รูปทรงที่เป็นโดมโปร่งข้างในไม่อับนะคะ ข้างในไม่อับ ก็สองเราก็ชอบที่จะเที่ยวทำเที่ยวถ้ำขึ้นเขาลงห้วย พวก adventure adventure อย่างนี้ก็ก็จะชอบ แล้วก็ภายรอบๆบริเวณเขาก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นป่าไผ่นะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ อันนี้ก็จะดูบรรยากาศของเพื่อนๆสองล้อก็จะ เป็นคนพูดมากกว่าสองล้อก็จะเงียบถ้ามีคนพูด ก็จะ <laughs> เดินเดินอย่างเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นสรุปจบแล้วก็ความประทับใจของถ้ำนี้ก็คือความเป็นธรรมชาติยังหลงเหลืออยู่เกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ
มามาเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงที่เหลืองเหลืองเหมือนศาลอะไรสักศาลหนึ่งเนี่ยรถผ่าน เป็นวัดเหรอ
อ่ะบออย่าลืม
ทำไมมันมีอยู่แค่นิดเดียวอ่ะ
อุปกรณ์ไปด้วย
อ๋อ
อร่อย
อ๋อ
คือนอนเลย
เย็นไงยิ่งแบบยิ่งแอร์เย็น
กินน้ำเสร็จก็
อ๋อที่สีน้ำเงิน
อีกหน่อยมาเกิดเป็นลูก
เออยังว่าเลยนี่ถ้าไม่มีเบลนี่สงสัยอีกหน่อยไปเกิดเป็นเป็นลูกเจ๊ปัม
กลัวเขา
นี่ไอ้เบลนี่มันมีไฝอยู่ที่ปากนะสามเม็ดนะ
แต่มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ให้น้องมิ้นถอยก่อน
นิดนึงนะคะเรียนวายไหมวาย
มาเล่นวาย
เอามาเร็วมามา
มามา
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้กลัวกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
มาเปิดแมสเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กลายเป็นวิดีโอไป
ต้องกดอีกที
กดค้างโอเค
โอ้โห
ถ่ายรวม
ใช้ได้
ถ่ายรวมไหมล่ะ
มันหนักหรือเปล่ารับน้ำหนักแล้วเนี่ย
ยูทูบเบอร์ระวังหล่นลงไปในร่องนะ
อายูทูบเบอร์ถ่ายวิวก่อนก็แล้วกันอ่ะไป
สาดไป
จะได้ถ่ายรวม
นะสาดไปบรรจบภูเขาตรงนั้นนะลูกนั้นสวย ภูเขาหัวโล้น
ถ่ายยูทูบเบอร์
ไอ้อย่างเงี้ยภูเขาหัวโล้นไอ้อย่างเงี้ยมันมีต้นไม้
หลัง
นี่เอาตรงนี้
เขาเป็นของแม่ชีพุทธสาริกา จะเป็นหินสุดโน่นจะเป็นพระยา
น่ารักบอมนี่
ก็จะเป็น
กำลังหอบเลยกำลัง
หอบหายใจ
ขอโทษนะลูก เราต้องมาเที่ยวนะ เดี๋ยวอยู่บ้านเช้า ไม่ต้องอยู่ออกหรอก
เอามาเอาอากาศข้างนอกลูกนะไม่ใช่ต้องใช้ออกซิเจน
อยู่กับหมอ
อยู่ในถ้ำ
อยู่นะเนี่ย
ดูหน้ายิ้มแม่เออเบานี่หน้ายิ้มเจ้ะ
โรคหัวใจก็โรคหัวใจเถอะ
เบานี่ยิ้ม
โอ้ไม่ใช่ กล้องหน้าตกใจ
ติดมามาจะได้ออก เดี๋ยวทำให้ที่เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวมีเรื่อง
เดี๋ยวหน่วยงาน
เอ้า กลางตรงกลางบอสเรา
เอา
ครับ
ใส่ให้เป็นมาตรการ
นับด้วยนะ หนึ่งสองสาม
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยดิอ่ะสามคนนะ หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม
อืม เออ
อยากถ่ายให้ครบทุกคนนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ที่ได้ สุดยอดนี่แหละเวลาไปเที่ยวแบบ adventure ก็มือหนึ่งเหน็บ มือหนึ่งเหน็บขาสองขาเดิน
ที่น่าจะมีนี่แหละที่สะพาย
ใช่ใช่แต่ว่ารู้แหละแต่ว่า เหมือน ไม่ถนัดด้วยแหละแล้วแบบไม่เคยใส่ไอ้นี่ในกระเป๋าอะ ก็เลยแบบเออถนัดชินมือ ก็เลยไม่พกกระเป๋าใดๆเลยอะ เพราะเน้นเหน็บเอวอย่างเงี้ย
จริงกระเป๋าแบบบางทีมันยิ่งใหญ่อะ
มันล้างมันอะไรอย่างเงี้ย
มันตอนนั้นอีกกำไร
แล้วเน้นอุ้มแบบเหมือนอุ้มลูกเหน็บเอวไปอย่างเงี้ย
กำไรกำไรในเวียนหัวเลยกำไรสั่นดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก
ก็นิ่งอย่างเงี้ย เน้นเน็ตไปเลย ซ้อมเลี้ยงลูก
อืม อันนี้เรายังไม่ ไปประจบกับตรงนั้นนั่นน่ะ
หน้าถ้ำ
เออ
ก็ยังดีกว่าเดินในถ้ำไหม มันดูแบบอีกอีกอารมณ์หนึ่งอะ ระวังหนึ่ง
นะคะตรงนี้ทางแบบ
ได้อยู่ค่ะ เราก็ดูคนข้างหน้าว่าเขาเหยียบตรงไหน ครับครับครับ ตอนไปเขาวงก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ฟีลลิ่งนี้เลย
แต่นั้นแบบป่าแล้วก็แบบ
อันนั้นมันมีน้ำอ่ะ
เออ
มันมียุงด้วย ยุงโคตรดุอ่ะอันนั้นอ่ะ ยุงกลุ่มเอง
จริงคือแบบ
มันรุมแบบหูตายตายจะรอดอยู่ไหมเนี่ย
ตีนบวมอ่ะ
รอบที่แล้วยุงแบบ เด้ง มันมันจะเป็นป่าต้นไม้ชื้นป่าป่า
ใช่ใช่ป่า
ป่าป่าร้อนชื้นอ่ะ เออเออไม่เอาละ กลัว กลัวอะไรเป็นไง เจอนี้อร่อยไหม เออข้างล่างได้อยู่ จะถึงแล้วเรา เออ
บางคนผ่านหลังแก้ขึ้นไปเนี่ย มัน ถึงว่า ขึ้นไปแบบสุดยอด บอยบอกว่าแก่แล้วต้องมาช่วงราคาเสีย
เก่งน่องอะเบรกนี่แหละ
ข้อขานี่แหละ นี่ขนาดไม่ใช่กระดึง พอแล้ว
จริงแต่ไม่ใช่ของกระเด็น
นี่น้องๆครูกระดึงละมั้ง สองร้อยเมตร อันนั้นกี่กิโลนะ กี่ซัมเราเลยเอาแล้ว เราไม่ต้องการพิสูจน์รักแท้กับใครกัน
ใช่
พอ ไปที่สบายๆหน่อย ไม่ต้องมารักกันตอนเดินขึ้น
จริง
ภู
อืม แค่มันอยู่ที่ใจ
เดี๋ยวคุณปู่จะรักกัน
เออเลยเอาไฟฉายไปหน่อยขวามือ
เออ เก่งที่หนึ่งหรือเปล่า โอเค
ตรงนั้นเป็นที่เราถ่ายแหละ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ไม่น้องเขาถามว่าเวลาเขาถ่ายทำในถ้ำเขาต้องติดไฟเยอะไงมันถึงเข้าลงมามันถึงจะเห็นแบบชัดๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเขามีเครื่องปั่นจากข้างล่างครับปั่นจากล่างแล้วก็ดึงสายขึ้นข้างบน
จ้า ไปเที่ยวไอ้ตรงที่มีต้นไม้ยักษ์ ก็ช่วยแม่ค้าเขาซื้อมาทั้งกล้วยหอมทั้งโอ้โหเขาก็ขายสี่ลูกร้อยเหมือนกัน สี่ลูกร้อยเหมือนกัน แต่ดีว่าเขาให้เลือกอะเพราะว่าเราจะเอาไปไหว้พระไงเราก็บอก
ให้ ให้ตัวเล็ก
เขาก็ให้นะ
ไอ้ตัวเล็กมานิ้ว ไอ้ตัวเล็กโอ้ไม่ได้ เดี๋ยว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 
ใช่เรา พอเราเรียกรถเข้ามา เขาก็นิสัยโอเคนิสัยใช้ได้ห้าสิบกว่าแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะจ๊ะ ตาม มาแล้วเรา ขึ้นรถละ
พี่แดงเข้าห้องน้ำก่อน
ไปแล้วนะต้นเหลือง
นี่บอกแล้ว เออ